ห่างหายกันไปพอสมควรนะครับ 1.9 แปลงนะฮะใส่ชิป R Dragon D-Max All New นะครับวันนี้นะฮะอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับพร้อมใส่นะครับพร้อมใส่ รับประกันนะฮะจากเดิม 5 เดือนนะฮะเป็น 6 เดือนนะครับเป็น 6 เดือนนะฮะชมเลยนะฮะ ชมเลยนะฮะขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ 2020 21 22นะฮะ23นะครับในราคา 28,000 บาทนะฮะก็จะได้เป็นเบ้าปี 16 นะฮะ 1.9 ตัวแรกนะฮะเป็นตัวนี้นะครับเป็นคันดันนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับ จะเป็นคันดันนะฮะส่วนท่านใดที่ต้องการที่จะเอาคันดึงอย่างนี้นะฮะปึ๊ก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 ขึ้นมานะฮะเพิ่มตังค์นิดนึงนะฮะนิดนึงฮะ ก็จะได้เบ้าสั้นๆอย่างนี้นะฮะ เป็นเบ้าสั้นอย่างนี้นะฮะเป็นเบ้าของ 4J3 นะครับเห่าหอนหลุดเคลมทันทีนะฮะไม่ต้องมาทะเลาะกันนะฮะส่วนนี้แมคคอมเราก็มีนะฮะลูกเก่า turn ได้นะฮะ0894142507 ช่างอุ๊คลองหลวงนะครับปทุมธานีนะฮะคลองหลวงคลองสองนะครับหาง่ายๆนะฮะ ช่างอุ๊คลองหลวงนะครับ สวัสดีครับ